ท่ามกลางกระแสข่าวว่าอัยการมีความเห็นสั่งฟ้อง 6 ผู้ต้องหาก็คือ 5 คนบนเรือแล้วก็กุนซืออีก 1 คนในคดีของคุณแตงโมภัทรธิดานะครับล่าสุดทางโฆษกอัยการออกมายืนยันว่าไม่เป็นความจริงครับยังไม่มีการสั่งฟ้องใครใดๆทั้งสิ้นเนื่องจากตอนนี้สำนวนยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบอย่างละเอียดครับ นายอิทธิพรแก้วทิพย์โฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเปิดเผยว่ากระแสข่าวที่มีอัยการออกคำสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้ง 6 คนในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนั้นไม่เป็นความจริงเพราะตอนนี้สำนวนยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบอย่างละเอียดจากทางอธิบดีอัยการภาค 1ต้องพิจารณาสำนวนอย่างรอบคอบจึงไม่คิดว่าจะมีคำสั่งฟ้องหรือไม่ในเร็วๆนี้ อีกทั้งตามระเบียบของอัยการแล้วจะไม่มีข่าวหลุดนะครับว่าสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องออกไปก่อนที่จะถึงวันนัดฟังคำสั่งแน่นอนไม่อย่างนั้นถ้าเกิดมีข่าวหลุดอาจจะทำให้ผู้ต้องหาหลบหนีไปก่อนได้ ย้ำว่าข่าวที่ออกไปว่าสั่งฟ้องแล้วไม่ใช่ข้อเท็จจริง สำหรับคดีนี้อัยการจังหวัดนนทบุรีนัดฟังคำสั่งในวันที่ 23 มิถุนายนนี้ตอน 10 โมงเช้า ในชั้นพนักงานอัยการได้อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาทั้ง 6 คนนะครับโดยใช้หลักทรัพย์เดิมในชั้นพนักงานสอบสวนรายละ 200,000 บาทครับ